สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับคุณครูมุกในรายวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ วันนี้อาจจะไม่ได้เห็นหน้ากันนิดนึง แต่คุณครูก็ยังคิดถึงนักเรียนทุกคนเนาะ โดยวันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องที่ 2 ก็คือตำแหน่งและเส้นทางการขึ้นและตกของกลุ่มดาว ก่อนที่เราจะมาเรียนตำแหน่งและเส้นทางการขึ้นและตกของกลุ่มดาว คุณครูขอย้อนกลับไปเรื่องที่แล้วก่อน นักเรียนจำได้ไหมคะ เรื่องที่แล้วเราเรียนเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะ เรื่องที่แล้วเราเรียนเรื่องเกี่ยวกับความแตกต่างระหว่างดาวเคราะห์และดาวฤกษ์ถูกไหมคะ ใครจำได้ไหมเอ่ยว่าดาวเคราะห์นั้นมีลักษณะอย่างไร มาลองดูกัน ดาวเคราะห์ ดาวเคราะห์ก็คือดาวที่ไม่มีแสงสว่างในตัวเอง แต่เรามองเห็นได้เพราะอะไร เพราะมีแสงจากดวงอาทิตย์ตกกระทบแล้วสะท้อนเข้าสู่ตาของเรา ตำแหน่งบนท้องฟ้าของดาวเคราะห์เนี่ยจะมีการเปลี่ยนตำแหน่งไปทุกวัน ไหนนักเรียนลองยกตัวอย่างสิคะ ดาวเคราะห์ที่เรารู้จักก็อย่างเช่นอะไรล่ะ โลก ดาวศุกร์ ดาวพุธ ดาวอังคาร ถูกไหม ทีนี้มาดาวฤกษ์กันบ้าง ดาวฤกษ์ก็คือดาวที่กลุ่มดาวที่เรามองเห็นบนท้องฟ้าแล้วเหมือนว่ามันกระพริบแสง มีแสงสว่างในตัวเอง มีตำแหน่งประจำ ทำให้เรามองเห็นว่าเป็นกลุ่มดาว ซึ่งจะมีรูปร่างคงที่ไม่เปลี่ยนแปลง ทำไมเราถึงมองเห็นดาวฤกษ์เป็นเพียงแค่จุดสีขาวล่ะคะ ก็เพราะว่าดาวฤกษ์นั้นเป็นยังไง ดาวฤกษ์นั้นอยู่ไกลจากระบบสุริยะหรือว่าอยู่ไกลจากโลกเรามาก เลยทำให้เวลาเรามองเห็นบนท้องฟ้าเนี่ยมีเป็นเพียงแค่จุดสีขาวๆสีนวลๆนั่นเอง ไหนเราลองยกตัวอย่างดาวฤกษ์ให้ครูหน่อยสิคะ แน่นอน ดาวฤกษ์ที่นักเรียนรู้จัก ดาวที่มีแสงสว่างในตัวเองก็คือดวงอาทิตย์ แล้วก็ดาวเหนือ วันนี้มาขึ้นในเรื่องที่2กันนะ เรื่องที่2จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตำแหน่งและเส้นทางการขึ้นและตกของกลุ่มดาว นักเรียนลองสังเกตท้องฟ้าไหมเอ่ย ในพื้นที่โลก ไม่ว่าจะเป็นทะเล หรือว่าพื้นที่ที่ไม่มีต้นไม้ ไม่มีภูเขาบดบัง ท้องฟ้าของเราจะมีลักษณะเป็นครึ่งวงกลมที่ครอบแผ่นดินเอาไว้ โดยแนวที่ท้องฟ้าจะหลดกับพื้นดิน เราเรียกว่าเส้นขอบฟ้า หรือพูดง่ายๆว่าเส้นขอบฟ้าคือเส้นที่เรามองไปจนสุดลูกหูลูกตา แล้วพบจุดตัดระหว่างแผ่นดินกับท้องฟ้านั่นเองลองมาดูตัวอย่างนี้ ดูภาพนี้ ภาพนี้ ภาพอะไรเอ่ย ภาพนี้คือทะเล แน่นอน นักเรียนทุกคนย่อมต้องไปทะเล ไม่มีใครที่ไม่เคยไป ถูกต้องไหมคะ หรืออาจจะมีส่วนน้อยเนาะ ทีนี้นักเรียน เวลานักเรียนไปทะเล นักเรียนลองสังเกตไหมเอ่ย เวลาเรามองไปในท้องทะเล จนสุดลูกหูลูกตา เราจะพบจุดตัด นี้จุดตัดระหว่าง พื้นน้ำกับท้องฟ้า เมื่อเราพบจุดตัดระหว่างพื้นน้ำกับท้องฟ้าแบบนี้ เราเรียกว่าเส้นขอบฟ้านั่นเอง เส้นขอบฟ้า หรือ เอาใหม่อีกรอบนึงนะคะ เส้นขอบฟ้าคืออะไร เส้นขอบฟ้าก็คือ การที่เรามองไปจนสุดลูกหูลูกตา แล้วเราพบจุดตัดระหว่างพื้นดินกับท้องฟ้า หรือเรามองไปบนท้องทะเล แล้วเราพบจุดตัดระหว่างพื้นน้ำกับท้องฟ้า แบบนี้เรียกว่าเส้นขอบฟ้า ต่อมา นักเรียนดูรูปนี้นะคะ รูปนี้แน่นอน เราทุกคนต้องเคยได้ยินหรือเคยรู้จักว่าโลกของเรานั้นมีการหมุนรอบตัวเอง นอกจากจะโลกนอกขอโทษ โลกนอกจากจะหมุนรอบตัวเองแล้ว โลกนั้นยังโคจรรอบดวงอาทิตย์อีกต่างหาก และนักเรียนทราบไหมล่ะคะว่าการที่โลกเราหมุนรอบตัวเอง หมุนแบบไหนล่ะ การที่โลกของเรานั้นหมุนรอบตัวเอง จะหมุนแบบทวนเข็มนาฬิกา โดยหมุนจากทิศตะวันตก นี้ ทวนเข็มนาฬิกา หมุนจากทิศตะวันตกไปยังทิศตะวันออก ทำให้เวลาเราอยู่บนโลก เรามองดวงอาทิตย์ เราจะพบว่าดวงอาทิตย์นั้นขึ้นจากทางทิศตะวันออก แล้ว ค่อยๆเคลื่อนที่ไปบนท้องฟ้าจนตกลงตรงเส้นขอบฟ้าในทิศตะวันตก เราเรียกการขึ้นของดวงอาทิตย์ในทิศตะวันออก แล้วตกในทิศตะวันตกว่า เส้นทางการขึ้นและตกของดวงอาทิตย์ ซึ่งเส้นทางการขึ้นและตกของดวงอาทิตย์เนี้ย จะตรงข้ามกับการหมุนรอบตัวเองของโลกเสมอ เส้นทางการขึ้นและตกของดวงอาทิตย์เนี่ย ยังถูกใช้กำหนดทิศบนโลกอีกต่างหาก และยังเป็นการสังเกตทิศที่ง่ายที่สุด โดยสังเกตยังไงล่ะ นักเรียนทุกคนลองกางมือออกมานะคะ ทีนี้ให้นักเรียนหันมือขวาไปทางทิศตะวันออก ถ้ามือขวาของนักเรียนอยู่ทางทิศตะวันออก ซ้ายมือของนักเรียนจะเป็นทิศตะวันตก ถูกต้อง ส่วนด้านหน้าของนักเรียนจะเป็นทิศเหนือ และด้านหลังของนักเรียนก็จะเป็นทิศใต้ โอเค มาดู ทีนี้มาดูการขึ้น ตกของดวงอาทิตย์ อย่างที่บอก ดวงอาทิตย์จะขึ้นในทิศตะวันออก แล้วเมื่อไปถึงเวลาเที่ยงวัน ดวงอาทิตย์จะอยู่เหนือหัวหรือตรงกับหัวเราพอดี เมื่อเวลาผ่านไปช่วงพลบค่ำหรือช่วงเย็น ดวงอาทิตย์จะตกในทิศตะวันตกนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นเส้นทางการเดินของดวงอาทิตย์เหมือนกัน จะขึ้นในทิศ ตะวันออก แล้วก็จะตกในทิศตะวันตก นั่นเอง มาดู อย่างที่ครูบอกว่าทิศจะมีอยู่ด้วยกัน 4 ทิศก็คือทิศเหนือ ทิศตะวันออก ทิศตะวันตก ขอโทษ ทิศใต้ แล้วก็ทิศตะวันตก แต่ ถามว่าใน 4 ทิศเนี้ย สามารถแบ่งย่อยออกเป็นทิศต่างๆได้อีกไหม สามารถแบ่งได้โดยเขาบอกว่า 4 ทิศนี้คือทิศหลัก แล้วสามารถแบ่งย่อย ออกได้เป็นอีก 4 ทิศด้วยกัน ก็คือ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ อันนี้ทิศตะวันออกเฉียงเหนือจะอยู่ระหว่างทิศเหนือกับทิศตะวันออก ต่อมาทิศตะวันออกเฉียงใต้ ทิศตะวันออกเฉียงใต้จะอยู่ระหว่างทิศตะวันออก ตรงนี้นะ ขอโทษ จะอยู่ตรงทิศตะวันออกกับทิศใต้ ต่อมา ทิศตะวันตกเฉียงใต้ ทิศตะวันตกเฉียงใต้ จะอยู่ระหว่างทิศตะวันตกกับทิศใต้ โอเค ทิศสุดท้าย ก็คือทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ทิศตะวันตกเฉียงเหนือจะอยู่ระหว่างทิศเหนือกับทิศตะวันตก โอเค ทีนี้ในเวลากลางคืนการมองเห็นดวงจันทร์และดวงดาวต่างๆบนท้องฟ้า ไม่ว่าจะเป็นดวงจันทร์หรือว่าดวงดาวต่างก็มีเส้นทาง เดินของดวงจันทร์และดวงดาวทั้งสิ้น โดยการเคลื่อนที่ของดวงจันทร์และดวงดาวเนี่ยจะเคลื่อนที่จากทิศตะวันออกไปยัง ทิศตะวัน จะเคลื่อนที่จากทิศตะวันออกไปยังทิศตะวันตก เช่นเดียวกับเส้นทางการขึ้นและตกของดวงอาทิตย์ แต่ ในการสังเกตดาวตอนกลางคืน นักเรียนจำเป็นต้องรู้ว่าตำแหน่งของทิศ ว่าอยู่ตรงไหน หากไม่มีเข็มทิศ เราก็สามารถใช้ตำแหน่งของดาวเหนือ ตำแหน่งของดาวเหนือเนี่ย สามารถบอกตำแหน่งของทิศได้ โดยดาวเหนือซึ่งเป็นดาวฤกษ์ที่สว่าง และอยู่ประจำบนท้องฟ้า คือดาวฤกษ์ที่สว่างนะ และอยู่ประจำบนท้องฟ้าเหนือ ขอบฟ้าทางทิศเหนือ เมื่อไหร่ที่เรามองไปทางทิศเหนือ เรามักจะเจอดาวเหนือ แสดงว่าถ้าเกิดเราเดินในป่า แล้วเราหาทางออกไม่ได้ เราก็จะใช้ดาวเหนือเนี่ยแหละ เป็นตัวนำทางในการเดิน ดาวเหนือเนี่ยจึงถูกใช้เป็นตำแหน่งหลักของการจัดทำแผนที่ดาวของแต่ละประเทศ ซึ่งจะแตกต่างกันเนื่องจากโลกของเรานั้นมีลักษณะเป็นทรงกลม จึงทำให้ตำแหน่งของดาวเหนือที่สังเกตจากคนละพื้นที่ของโลกจะแตกต่างกัน ตัวอย่างกรณี การสังเกตดาวเหนือจากพื้นที่ใดๆบนโลกก็ตาม ดาวฤกษ์2ดวง ของกลุ่มดาวหมีใหญ่ หรือ ในประเทศไทยจะเรียกว่าดาวจระเข้ ขอโทษที โดยดาวกลุ่มดาวจระเข้นี้จะชี้ไปทางดาวเหนือ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มดาวหมีเล็ก งงไหมเอ่ย ดาวจระเข้ดาวหมีเล็กเป็นยังไง เดี๋ยว มาดู ขอขยับหน่อยนะ วิธีการสังเกตดาวหมีใหญ่บนท้องฟ้า ให้นักเรียนสังเกตดาว 7 ดวงบนท้องฟ้าที่เรียงต่อกัน โดย 4 ดวงแรกจะเรียง ในลักษณะสี่เหลี่ยมแบบนี้ แล้วก็มีอีก 3 ดวงเป็นหาง โดย ชาวอังกฤษอะค่ะ เขาจะเรียกกลุ่มดาวหมีใหญ่ว่าดาวกระบวยยักษ์ ซึ่งมันจะมีลักษณะเหมือนกระบวยเลย มีกระบวยตักน้ำนี่เห็นไหม มีลักษณะคล้ายกระบวยตักน้ำเลย ทีนี้เขาบอกว่าวิธีการสังเกตดาวเหนือ ให้นักเรียนสังเกตกลุ่มดาว หรือว่าดาวฤกษ์2ดวง ดาวฤกษ์2ดวงคือดาวดวงนี้กับดาวดวงนี้ ซึ่งดาวฤกษ์2ดวงในกลุ่มดาวหมีใหญ่ จะหันไปทาง ดาวเหนือ ซึ่งดาวเหนือเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งของดาวหมีเล็ก ดาวเหนือจะอยู่ในส่วนหาง ในส่วนหางของดาวหมีเล็กนั่นเอง โอเค อันนี้คือตำแหน่งของดาวเหนือที่เป็นส่วนหนึ่งของดาวหมีเล็ก ดาวเหนือนอกจากใช้หาทิศในตอนกลางคืนแล้ว ชาวประมงเขายังใช้ดาวเหนือเนี่ยแหละในการนำทางของเขาในการออกหาปลานั่นเองนะคะ ทีนี้สรุปนะคะ เส้นขอบฟ้าไหนสรุปไหนลองสรุปซิเส้นขอบฟ้า เส้นขอบฟ้าก็คือเส้นอะไรก็คือเส้นที่เรามองไปแล้วจนสุดลูกหูลูกตา แล้วเราพบกับจุดตัดระหว่างพื้นดินกับท้องฟ้า หรือถ้าเรามองในท้องทะเล เราก็จะเจอจุดตัดระหว่างพื้นน้ำกับท้องฟ้านั่นเอง นอกจากจะเส้นขอบฟ้าแล้ว เรายังรู้อะไรอีกในเรื่องนี้ การขึ้นและตกของดวงอาทิตย์จะมีทิศตรงข้ามกับการหมุนรอบตัวเองของโลกถูกไหมเอ่ย โลกจะหมุนรอบตัวเองโดยหมุนแบบทวนเข็มนาฬิกา จากตะวันตกไปตะวันออก แต่ดวงอาทิตย์จะขึ้นจากทิศตะวันออกแล้วไปตกที่ทิศตะวันตก โดยการขึ้นและตกของดวงอาทิตย์นี้เราเรียกว่าเส้นทาง ย้อนให้ เราเรียกว่าเส้นทางการขึ้นและตกของดวงอาทิตย์ หรือแม้กระทั่งดวงดาว ดวงดาวที่อยู่บนท้องฟ้าก็มีเส้นทางการขึ้นและตกของมันเช่นกัน โดยเส้นทางของดวงดาวจะเคลื่อนที่จากทิศตะวันออกและไปทางทิศตะวันตกเหมือนกันนะคะ ขอฝากงานนิดนึง ใบงานใบกิจกรรมในเรื่องการกำหนดทิศและปรากฏการณ์ขึ้นตกของดวงดาว โดยดูคำชี้แจงนะ คำชี้แจงคือให้นักเรียนดูภาพต่อไปนี้ แล้วตอบคำถาม 10 คะแนนนะคะ นักเรียนดูภาพนะ ในภาพมีอะไรบ้าง ก็จะมีโรงพยาบาล มัสยิด โรงเรียน สวนสนุก บ้านของฟูได พระอาทิตย์กำลังขึ้น ทะเล น้ำตก ภูเขา นักเรียนดูภาพแล้วนักเรียนมาตอบคำถามในนี้นะ ดูข้อแรก ข้อ 1 ถามว่า พระอาทิตย์ขึ้นทางทิศใด ตอบได้ไหม ตอบว่าอะไร พระอาทิตย์ขึ้นทางทิศไหน ทิศตะวันออก ถูกต้อง ทีนี้ข้อ2ข้อ2ข้อ2ก่อนนะ มัสยิดอยู่ทางทิศใดของบ้านฟูได นักเรียนจำทิศได้ไหมคะว่าทิศมีทั้งหมดกี่ทิศหลักและกี่ทิศย่อย ถ้าจำไม่ได้เดี๋ยวลองทบทวนกันตรงนี้เนาะ ทิศมีทั้งหมด4ทิศหลักคือทิศเหนือทิศตะวันออกเขียนตรงนี้ ทิศเหนือ ทิศตะวันออก ทิศใต้ แล้วก็ทิศตะวัน ตกอันนี้คือ4ทิศหลัก แล้ว4ทิศย่อยล่ะ จำได้ไหม ลองไปทบทวนดูเอาเองนะ ทีนี้ข้อ2ถามว่ามัสยิดอยู่ทางทิศใดของบ้านฟูได ไหนลองดูมัสยิดอยู่ไหนคะ ดวงอาทิตย์ก่อนอื่นนักเรียนดูก่อนว่าดวงอาทิตย์กำลังขึ้น แสดงว่าดวงอาทิตย์อยู่ทางทิศ ใด ทิศตะวันออก และถามว่ามัสยิดอยู่ทางทิศใด ของบ้านฟูได แสดงว่า ด้านขวามือคือทิศตะวันออก ด้านหน้าต้องเป็นทิศอะไร ทิศเหนือถูกต้อง ประมาณนี้นักเรียนทำได้ไหมเอ่ย อีก7ข้อ ให้นักเรียนทำลงในสมุด ถ้าใครที่ไม่มีสมุดให้ทำในเศษกระดาษก็ได้ โดย ลอกโจทย์แล้วก็ตอบคำถาม ไม่ต้องวาดรูปมานะ ให้เขียนแค่ว่า กิจกรรมที่1เรื่องการกำหนดทิศและปรากฏการณ์ขึ้นตกของดวงดาว แล้วก็เขียนลอกมาเลยตั้งแต่ข้อ1 ข้อ2 ข้อ3 ข้อ4 ข้อ5 ถึงข้อ10 ลอกโจทย์แล้วก็เขียนตอบมาได้เลย โอเคนะ ใครไม่เข้าใจก็สามารถสอบถามคุณครูได้ผ่านทางคุณครูประจำชั้นก็ได้นะคะ เดี๋ยวคุณครูตอบคำถามให้นะ ก็สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเจอกัน ในเรื่องน้ำในท้องถิ่นนะคะ